คดีนี้ไปดูลูกชายจอมเจ้าชู้กับคุณแม่จอมสับสนเรื่องมาเลย
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปางชายเนี่ยแกเป็นคนมีแฟนเยอะ
ลูกชายจอมเจ้าชู้กำลังบ่นแม่ที่เป็นต้นเหตุให้เลิกกับแฟนแม่เป็นต้นเหตุเพราะอะไรไปฟังครับ
อ้าวน้อง เห็นไหมแม่ เรียกชื่อแฟนผมผิดอีกแล้วอ่ะเขาหนีไปนู่นแล้ว
มีแฟนเยอะแม่ก็เลยสับสน
อ๋อลูกชายเจ้าชู้มากแม่เขาเรียกชื่อแฟนเยอะแยะเลยผู้หญิงเขาก็รู้ว่าเจ้าชู้อะดิเนี่ย
นี่ ทีหลังถ้าผมพาผู้หญิงมาบ้านนะแม่ไม่ต้องเรียกชื่อเขาเลยนะเข้าใจเปล่า
แล้วจะให้เรียกอะไรอ่ะ
เรียกแม่เรียกลูกอย่างเดียวพอจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดอีก
ลูกเหรอ
ใช่เรียกลูกอย่างเดียวนะไม่ต้องเรียกอย่างอื่น
โอ้โหเฮ้ยเฉียบคมหน้าไหนหน้าไหนมาเนี่ยเรียกลูกมันซะให้หมดเลยใครจะไปจับได้โอ้ยเยี่ยมเร็วได้เยี่ยมมากแกแล้วแฟนคนล่าสุดก็มาก็ตามแผนสิแม่
มันพามาอีกแล้วโอ้ยแล้วมันบอกให้เราเรียกลูกนะโอ้ยแต่คนเนี้ยนะเราจำได้จำได้แน่เลยนะต้องโชว์ให้ดูเลย
อ้าวเกิดจะมาจำคนนี้ได้อีก
โอ้ยมาแต่เช้าเลยนะติ๊กลูก
นั่นไงคนนี้เขาชื่อพรนั่นไงแม่ทำเรื่องอีกแล้วไม่ใช่ติ๊ก
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่จำได้อะลูกแม่มันรักหนูมากนะมันพูดกับแม่ทุกวันเลยนะว่าแอน
เอ้ยไม่แอนไม่แอน
โอ้ย โอ้ยนุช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 
ไม่นุดด้วยแม่เอาไม่
ไม่ใช่ เออไม่ใช่นุชก็ต้องฝ้ายละ
ไม่ใช่แม่พอแล้วพอแล้วไม่ต้องแล้ว
เอา กิบใจจูนฝนแน่เลย
โอ้โหมาเป็นฝูงเลยเป็นเรื่องละทีนี้จากกำเล็กเป็นกำใหญ่แล้วพ่อหนุ่มเอ้ย
ไม่พลอยไม่พลอยหยุดหยุดหยุด
หนูชื่อพรหนูชื่อพร
โอ้ยตายแล้วตายตาย
นั่นไงผิดจนหยดสุดท้ายตายแล้วพ่อหนุ่มเอ้ยแม่เขาผิดที่มีลูกอย่างแกหรือแกผิดที่มีแม่อย่างเขาสรุปว่าไม่เข้ากันน่ะ
มาบ้านทีไรเนี่ยแม่แกเรียกชื่อแฟนผิดทีไรก็เลิกกันทุกทีเลยมีผู้หญิงมาให้บอกว่าลูกลูกนะให้เรียกลูกพอผู้หญิงเข้ามาก็เรียกชื่อติ๊กเลยผู้หญิงงงเลยผู้หญิงชื่อพรแม่รู้ว่าเรียกผิดเรียกชื่อลูกทีละคนเลยผิดหมดเลยผู้หญิงก็เลยรู้ว่าผู้ชายเนี่ยแฟนหลายคนก็เลยโมโหก็เลยทำร้ายร่างกายผู้ชาย
ถ้าไม่อยากให้แม่เรียกผิดผมแนะนำให้หาแฟนชื่อเดียวกัน จะอ้ำหรือลิซ่าก็ได้เอาสักชื่อก็พอ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปางเรื่องเลิกเพราะแม่เรียกชื่อผิด